สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับมา รีวิวนะครับตัว สินค้าของเรานะครับก็คือเจ้าตัว Great Power นะครับ ยี่สิบเอ็ด สามสาม ซึ่งเป็นสูตรสำหรับ เร่งต้นนะครับในวันนี้เราจะพ่นฮอร์โมนให้กับต้นพริกของเรานะครับซึ่ง เดี๋ยว จะบอกวิธีการใช้แล้วก็ สำหรับวิธีในการผสมนะครับ หลังจากที่ เราผสมพวกยานะครับ ยาต่างๆนะยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาคนให้มัน <coughs> ถังถังสองถังเนี่ยผมผสมยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะฉีดพ่นเนี่ย เราก็ต้อง ผสมยาให้เรียบร้อยก่อนนะครับตัวยาที่ เราใช้เนี่ยเป็นยาอะไรก็ได้นะครับแต่ว่า เราต้องละลายมันก่อนนะละลายยาก่อนนะครับให้ ยานั้นละลายให้หมดก่อนนะครับละลายให้มันเข้ากับน้ำ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย <coughs> เราก็ค่อยมา หลังจากที่เราละลายเสร็จคนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่เจ้าตัวนี้เลยนะครับนี่เลย สูตร สูตรนี้นะครับ สำหรับ เร่งต้นนะครับยี่สิบเอ็ด สามสามเนี่ยนะครับเร่งต้นบำรุงต้นนะครับต้นที่ โทรมนะครับต้นที่ปลูกใหม่เพื่อให้มันฟื้นฟูเร็วแล้วก็เร่งให้ยอดมันเดินเร็วขึ้นใบมันเดินดีขึ้นนะครับวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องเขย่าก่อนนะเพราะว่าเจ้า ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยชนิดน้ำที่ผ่านการ ผสมมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขย่าก่อนนะครับอาจจะมีตัวนี้เนี่ยไม่ตกตะกอนนะครับแต่ว่าเราเขย่าเพื่อให้มันเข้ากันดีนะครับให้มัน ระดับปุ๋ยนั้นเข้ากันดีนะครับ มิดมิด ไม่มี มีดเขาเล่นไปไหน หามีดไม่ได้ นะ หาวิธีการก่อน โอเคนะครับหลังจากที่เราแกะ ก็เป็นปุ๋ยนะครับมันไม่มีกลิ่นไม่ไม่ได้มีสารเคมีที่เป็นสารฆ่าแมลงหรือว่า สารฆ่าเชื้อรานะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นแค่ปุ๋ยนะครับนี่คือปุ๋ยจริงๆเลยนะอัตราที่ใช้วันนี้นะครับเราจะใช้ที่ สองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือว่า ไม่ใช่สิยี่สิบซีซีต่อน้ำสอง ยี่สิบลิตรนะครับหรือว่าสองร้อยซีซีนะครับต่อน้ำ สองร้อยลิตรนะครับ ก็เจ้าฝาตวงตัวนี้นะครับมันจะมีหนึ่งร้อยซีซีนะหนึ่งฝานะเพราะฉะนั้นเราจะใช้สองฝานะครับวิธีการดูฝานะครับฝานี้เนี่ย มันจะมีขีดเห็นไหมครับ ขีดตรงนี้เนี่ยก็คือขีดที่เขียนว่าหนึ่งร้อยซีซีนะเพราะฉะนั้นเราเทเราจะเทถึงแค่ตรงนี้นะครับเราจะไม่เทเต็ม ถ้าเต็มเนี่ยมันจะเกินมาอีกยี่สิบห้าซีซีนะเพราะฉะนั้น ไม่เทเต็มนะครับ เวลาเทไม่เทเต็มนะถ้าเทเต็มปริมาณมันจะเกินนะครับ อันนี้กรณีที่เราเทปุ๋ยเนี่ยมันเกินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นยาที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยนะครับเกินมายี่สิบห้าซีซีเนี่ยถือว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเทแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราเทจนล้นนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะ อาจจะเทเกินนะเทเกินนั้นยามันก็แรงเกินไปนะครับสำหรับพืชนะเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโอเค อันนี้เราเทแล้วนะ เทเสร็จแล้วเราก็เอาไว้นะ ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อนนะจากนั้น จากหลังจากที่เราเทปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับเราก็คนอีกรอบนึงนะให้มันเข้ากันก่อนนะครับคนจนกว่ามันจะเข้ากัน หลายคนการผสมยานั้นเป็นเรื่องที่ ง่ายๆนะแต่ว่า บางครั้งเราก็ทำผิดนะครับทำให้การพ่นยานั้นไร้ประสิทธิภาพนะครับ ขั้นตอนและวิธีการยาแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาในเรื่องของยาให้เยอะๆนะทั้งยาทั้งปุ๋ยบางครั้งเนี่ยเรา เอาปุ๋ยผสมเข้าไปในน้ำก่อนแล้วเราค่อยใส่ยาเนี่ยยาบางตัวมันไม่ถูกกับ ธาตุอาหารใน ในปุ๋ยนะครับจึงทำให้มันอาจจะจับตัวเป็นไขเป็นก้อนเป็นตะกอนก็แล้วแต่แต่ละชนิดนะครับ โอเคนะอันนี้ผสม ปุ๋ยไปแล้วนะครับเราผสมปุ๋ยชนิดน้ำไปแล้วนะตัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับประกอบไปด้วยฟอสฟอรัส สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียม สามเปอร์เซ็นต์ เป็นปุ๋ยธาตุหลักนะครับพืชขาดไม่ได้และพืชจำเป็นที่จะต้องใช้ โอเคนะเดี๋ยววันนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเราก็มาใส่ สารจับใบนะครับสารจับใบเนี่ยเวลาเราเลือกใช้เนี่ยนะครับเราต้องเลือกใช้ยี่ห้อที่ ดีนิดนึงนะดีนิดนึงแล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยแล้วก็จับใบได้ดีจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเราเลือกใช้ไปเรื่อยนะยี่ห้อไหนถูกก็ใช้อันนั้นตามท้องตลาดเนี่ยอันนั้นมันไม่ได้คุณภาพนะครับยี่ห้อนี้เนี่ยค่อนข้างเดี๋ยวปิดยี่ห้อไว้ก่อน ยี่ห้อนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเท่าที่ผมใช้นะครับแต่ว่าปริมาณในการใช้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ เมื่อปริมาณมันใช้น้อยเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้ให้ให้ถูกวิธีด้วยนะถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันก็ทั้งเปลืองแล้วก็ทั้ง ทั้งแรงเกินไปด้วยนะครับเพราะว่าเจ้ายาจับใบเนี่ยมันช่วยในการดูดซึมแล้วก็ช่วยในการกระจายตัวเนื้อของยาด้วยนะโอเคนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นพืชไร่เนี่ยให้ใช้ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งถังเนี่ยเราจะใช้แค่ ห้าสิบซีซี นะครับ ห้าสิบซีซี นะ ครึ่งถ้วยนะครับ โอเคครึ่งถ้วยเทลงไปนะ แล้วก็ อีกถังนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราผสมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งจับใบแล้วก็ทั้งยาทั้งฮอร์โมนนะครับทั้งปุ๋ยหลังจากที่เราเทไปแล้วเราก็ต้องคน ครับผสมให้เข้ากันกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะฉีดพ่นนะครับ เพื่อให้ตัวยานั้นกระจายทั่วๆแล้วก็กระจายให้มันเข้ากันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ฉีดพ่นข้างในนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับพามาดู ด้านในนะครับที่พ่นฮอร์โมนนะครับ เมื่อสักครู่ด้านนอกนั้นเรา ดูวิธีการผสมไปแล้วนะครับก็ ด้านในเราก็มาดู วิธีการฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นให้เป็นละอองฝอยให้มากที่สุดนะครับ ในกรณีที่พ่นฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยน้ำเนี่ยปุ๋ยชนิดน้ำเราก็ต้อง ปรับให้หัวพ่นนั้น มีละอองฝอยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวให้พาไปดูใกล้ๆนะ พ่นลงไปที่ต้นที่ยอดเลยนะครับ เพื่อที่ ใบนั้นจะ สามารถที่จะรับน้ำได้ทั้งหมดนะครับ ให้มากที่สุดนะ เพื่อให้ความสูญเสียน้อยที่สุด แล้วครับ และนี่คือด้านในนะครับที่พ่น ปุ๋ยชนิดน้ำนะครับ ปุ๋ยฮอร์โมนนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใน อีกสามวันข้างหน้านะครับ ว่าหลังจากการพ่นไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ